สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ชัดเจนจริงหรือ จับตา หกสิบ สว ตั้งกลุ่มอิสระ โชยอมถอยตัดอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จับตาความเคลื่อนไหวของสวจะมีท่าทีอย่างไร ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังมีวุฒิสมาชิกกว่า หกสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนรวมตัวกันตั้ง กลุ่มสวอิสระ พร้อมเปิดทาง แก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่ร่วมโหวตเลือกนายก แต่หนุนแก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา ไม่รื้อทั้งฉบับ เตรียมนัดหารือครั้งแรก วันที่ แปด กันยายนนี้ โดยเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รายงานความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ต่อการแก้รัฐธรรมนูญที่สสฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้านเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า ขณะนี้สวยังเสียงแตกทางความคิดเห็น มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนให้ตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร มายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ และไม่ให้ตั้งสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสว มีการตั้งกลุ่มสว หกสิบ กว่าคนใช้ชื่อว่า กลุ่มสวอิสระ ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนไม่มีทหารตำรวจ พร้อมตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกัน โดยแนวทางของกลุ่มเห็นตรงกันว่า สนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่อยากให้มีการแก้ไขเป็นรายมาตรา พร้อมให้แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องการยกเลิกอำนาจสว ในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี โดยนายกิติศักดิ์รัตนวราหะ สว ได้กล่าวว่า ยอมรับว่าอยู่ในกลุ่มสวอิสระ เป็นกลุ่มที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ แนวทางของกลุ่มมีความชัดเจน สนับสนุนให้แก้รัฐธรรมนูญแต่ควรแก้ไขแบบรายมาตรา ไม่ใช่การตั้งสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เพราะมองว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นตัวแทนประชาชนจริงๆ แต่เป็นเงาสสทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังคงมีปัญหาความขัดแย้งไม่จบ และไม่สบายใจว่าสสรจะยกร่างรัฐธรรมนูญเลยเถิดไปขนาดไหน กลุ่มสวอิสระพร้อมให้แก้รัฐธรรมนูญแต่ควรทำเป็นแบบรายมาตรา เพราะจะไม่สร้างความขัดแย้งและประหยัดงบประมาณ หากจะมีการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสว โหวตนายกรัฐมนตรีก็ไม่ขัดข้อง เพราะแต่ละคนเห็นตรงกันว่าหมดความจำเป็นที่จะให้สวมาโหวตเลือกนายกแล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการเป็นนายกต่อต้องใช้ความสามารถตัวเองไปหาเสียงสนับสนุนจากสสเองเพื่อพิสูจน์บารมีจะได้มีความสง่างามไม่ต้องใช้เสียงสวมาช่วยจะได้ไม่ถูกมองเรื่องการสืบทอดอำนาจนายกิติศักดิ์กล่าวนายกิติศักดิ์กล่าวต่อว่าในวันที่ แปด กันยายนนี้เวลา สิบนาฬิกากลุ่มสวอิสระจะประชุมกันที่รัฐสภาเพื่อหารือกันถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมาว่ากลุ่มจะสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญในแนวทางใดส่วนที่สวคนอื่นๆมีความคิดเห็นแตกแยกกันไปหลายทางนั้นไม่ถือเป็นความแตกแยกแต่ละคนมีความคิดแนวทางของตัวเองแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วสวทุกคนจะเห็นไปในแนวทางเดียวกันหมด ส่วนตัวไม่ขัดข้องเลยถ้าจะแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ริบอำนาจสวเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีเพราะมองว่าไม่มีความจำเป็นแล้วรวมถึงมาตราอื่นก็พร้อมสนับสนุนให้แก้ไขเช่นการกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ การคำนวณระบบสสบัญชีรายชื่อใหม่เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนยกเว้นรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งและสองรวมถึงหมวดที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันทุจริตที่ไม่ควรแตะต้อง ด้านนายคำนูณสิทธิสมานสวให้สัมภาษณ์ว่าโดยภาพรวมแล้วรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในส่วนของบทถาวรมีข้อดีอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเมื่อพิจารณามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ไม่ให้นักการเมืองเข้ามามีส่วนใช้งบประมาณแผ่นดินแต่สำหรับเสียงคัดค้านในบทเฉพาะกาลที่เป็นเสมือนส่วนยอดภูเขาน้ำแข็งของความขัดแย้งทางการเมืองในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมา อย่างมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ประกอบมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่กำหนดให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.คัดเลือก สองร้อยห้าสิบ สว แล้วสวร่วมเลือกอดีตหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรียอมรับตรงนี้ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยตามปกติแต่ได้รับการอธิบายแก้ต่างจากหลายคนรวมทั้งตนว่าเป็นระบอบการเมืองเฉพาะกิจและเฉพาะกาลในช่วงเปลี่ยนผ่านเพื่อให้บรรลุสองเป้าหมายคือความสงบสุขในบ้านเมืองอย่างน้อยก็ชั่วคราวและเพื่อให้การปฏิรูปประเทศตามแผนงานเดินหน้าได้ดีในช่วงห้าปีแรก แต่บัดนี้ทั้งสองเป้าหมายไม่สามารถบรรลุผลได้ โดยเฉพาะการปฏิรูปประเทศอย่างการปฏิรูปตำรวจ ที่จำเป็นต้องกล่าวด้วยความเจ็บปวดว่ารัฐบาลชุดนี้สอบไม่ผ่าน เมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว ตนขอตอบโจทย์โดยไม่ลังเล ขณะนี้ไม่มีความคุ้มค่าที่จะคงมาตรการพิเศษเฉพาะกิจ และเฉพาะกาลช่วงเปลี่ยนผ่านโดยเฉพาะที่อ้างว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเดินหน้าไว้อีกต่อไป ทำให้ตรงเป้าที่สุดก็คือตัดมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อำนาจร่วมเลือกนายกของ สองร้อยห้าสิบ สวออกไปจากรัฐธรรมนูญ ความคิดเบื้องต้นของตนคือ ควรแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราว่ากันเป็นประเด็นประเด็นไปก่อน โดยต้องรวมประเด็นที่เป็นปัญหาเร่งด่วนที่สุด หรือที่ถูกมองว่าไร้ความชอบธรรมที่สุด คือมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไว้ด้วย จะเหมาะสมกว่าการแก้ไขให้เกิดการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสสร โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ทำมาโหนกระแสคุณไม่ต้องตั้งกลุ่มอิสระหรอก ไม่เกินสองเดือนนี้ก็จะยุบทิ้งแล้ว สวขี้โรค ไม้หลักปักขี้เลน สายเกินกว่าจะแก้ตัวแล้วขอให้ลาออกสถานเดียว หรือยุบไปเลยเท่านั้น เพราะด่าเด็กและดูถูกประชาชน ตอนที่บ้าอำนาจไว้เยอะ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ กว่าพวกผังชาติจะยอมถอย บ้านเมืองก็ชิบหายไปมากแล้ว พวกผังชาติที่มีความคิดโง่ๆแต่ชอบกล่าวอ้างสร้างเรื่องดี แก้รายมาตราก็ดีแต่ควรเอารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาแก้นะ ส่วนรัฐธรรมนูญเผด็จการไม่ควรเอามาใช้ วันนี้ได้เห็นกิ้งก่าวิ่งกันทั่วบ้านทั่วเมือง พอสถานการณ์เปลี่ยนก็เลือกข้างที่จะชนะ นักการเมืองไทยแม่งเลว ไร้อุดมการณ์ ไร้ศักดิ์ศรีเพื่ออำนาจ เพื่อผลประโยชน์ของตนและพวกพ้อง เปลี่ยนสีตัวเองเร็วกว่าแสงอีก ยุทธวิธีสับขาหลอกแหกตาประชาชน ก็มันเป็นยุทธวิธีการรบ รู้เขารู้เรา ข้าศึกมา มากเราก็ถอย เพื่อรอเวลาให้ข้าศึกอ่อนล้าหมดแรงทางเดียว ที่จะชนะได้ ขณะที่มีแรงต้องเผด็จศึกให้จบในยกเดียว เพราะถ้าปล่อยมา ยก ยืดเยื้อ จะเป็นผลเสียอย่างยิ่ง ถ้าไม่โละสวชุดนี้ทิ้งยังไงก็มีปัญหาอีก ผมคิดว่าบรรดา หกสิบ สว อาจจะกำลังเรียกร้องหากล้วยกินมากกว่านะ งานนี้รัฐบาลบิ๊กตู่มีสะเทือนแน่เกมพลิก สววันชัยประกาศลั่น ปิดสวิตช์ตัวเอง งดโหวตนายกตลอดไป เตือนสวถ่วงแก้รัฐธรรมนูญนรกมาเยือนแน่ เมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสวได้กล่าวถึงการประชุม เพื่อพิจารณาญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบ สามถึงยี่สิบสี่ กันยายนว่า ตนพร้อมจะอภิปราย และยกมือสนับสนุนแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกรูปแบบ ทั้งโมเดล การตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร หรือการแก้ไขแบบรายมาตรา เพราะคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้ สส ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน ทั้งซีกรัฐบาล และฝ่ายค้านทั้งหมด พร้อมใจกันเสนอให้มีการแก้ไข ขณะที่ภาคประชานักเรียน นิสิต นักศึกษาต่างเรียกร้อง ถ้าสวทำตัวเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตนคิดว่าวันนั้นนรกจะมาเยือนสวแน่ กระแสของคนทั้งสังคมจะกดดัน รุมประณาม มาที่สวอย่างแรงแน่นอน และจะมีผลกระทบ ส่งผลถึงปัญหาการทำงานตลอดจนความร่วมมือกันในรัฐสภาอีกด้วย นี่แหละสำคัญที่สุด เรื่องนี้จะมีผลโดยตรง ไปกระทบตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างแน่นอน เพราะมุมหนึ่งพรรคพลังประชารัฐที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนั้นเสนอให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญแต่อีกมุมหนึ่งสวชุดที่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้แต่งตั้งมากลับไม่ยอมให้แก้ไข สถานการณ์ดังกล่าว แม้พลเอกประยุทธ์อาจจะไม่เกี่ยวข้อง หรือรู้เห็นแต่จะหลีกเลี่ยง ห้ามคนมองไม่ได้ว่าพลเอกประยุทธ์เล่นสองหน้า มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ ไม่ให้สวยอมรับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้จะทำให้สวเสียหายแล้วจะพลอยทำให้พลเอกประยุทธ์เสียหายไปด้วย ทั้งๆที่ท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยสถานการณ์ขณะนี้ ผมคิดว่าสวมีส่วนอย่างสำคัญในการลดความขัดแย้ง ทั้งในและนอกสภาได้ เพราะถ้ารัฐธรรมนูญแก้ไขไม่ได้ จะมีผลกระทบต่อนายกรุนแรง พรรคการเมืองจะขัดแย้งกันรุนแรง ฉะนั้นสวควรจะมีส่วนลดความขัดแย้งได้ เพราะเมื่อสสทั้งหมดยืนยันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว เราก็ต้องไม่ทำตัวเป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ส่วนสวคนอื่นผมไม่รู้ แต่สววันชัย ตกผนึกแล้วพร้อมสนับสนุนการแก้ไขทุกรูปแบบ และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมขอประกาศปิดสวิตช์ตัวเองไม่ขอใช้สิทธิในการโหวตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป ต่อไปนี้การแก้รัฐธรรมนูญจะสำเร็จหรือไม่ ถ้ามีการโหวตนายกเมื่อไหร่ก็ตาม ผมขออนุญาตปิดสวิตช์ตัวเองไม่ใช้สิทธิดังกล่าว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อีกต่อไป โดยจะของงดออกเสียงถอนปลั๊กเรื่องนี้ออกทั้งหมด เพราะเห็นว่าไม่มีความจำเป็นใดๆแล้ว เก็บเอาไว้ รังแต่จะขัดแย้งสร้างปัญหานายวันชัยกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไหนบอกรัฐธรรมนูญนี้เขียนขึ้นมาเพื่อพวกตัวเองไง เจอม็อบเด็กนักเรียนเข้าไปนึกไม่ถึงเลยละสิ เพราะคุณคือต้นเหตุส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญโจร ทำให้ได้นายกแบบนี้ พวกคุณต้องรับผิดชอบ ราคาที่ต้องจ่ายของประเทศนี้ ไอ้นี่มันอยู่เป็นว่ะ คนนี้แหละที่มีคำถามพ่วงในรัฐธรรมนูญให้สวเลือกนายก ควรยุบสว ปปช กกต ศาลรัฐธรรมนูญ อ้าวลุง ไงหน้ามือเป็นหลังเท้าอย่างนี้ล่ะ แต่ก่อนเห็นเชียร์กันสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนี่ ไอ้นี่ก็เล่นเป็นลิงหลอกเจ้าเลยนะ ตอนนี้มันบอกเลิกโหวตนายก ก็มันโหวตไปแล้วมีผลไปสี่ปี ตามวาระ แล้วพอถึงตอนจะโหวตใหม่ มันก็คงจะโหวตตามโพยอีก อ้างเหตุผลสารพัด คงคิดว่าตัวเองฉลาดเต็มที่ที่ทำแบบนี้ แถวบ้านผมเขาเรียกไอ้กะล่อนครับ คนแบบนี้ คนแบบนี้ไม่ควรรุมประณาม ควรรุมกระทืบมากกว่านะ มีใครเชื่ออีกไหมล่ะนั่น แค่เสิร์ชชื่อก็มีคลิปขึ้นมาละครับ คนร่างกฎสวสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นมาเองอยู่ดีๆ จะโดดลงเรือซะงั้น เพื่อให้ตัวเองรอด ชักแม่น้ำเป็นร้อย แก่ปูนนี้แล้วคิดเองไม่ได้หรือต้องรอให้โดนเอง เสียดายวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาจริงๆ แทนที่จะสร้างคุณประโยชน์ เป็นปูชนียบุคคลให้ลูกหลานได้พูดถึงในทางที่ดีนะ ไม่ใช่อย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ไอ้นี่มันอยู่เป็นเพราะมันรู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ได้ไม่นาน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม